มื้อนี้เราสิมาลุ้นเลขกันเนาะพี่น้องเนาะ
หยิบก่อนเดี๋ยวป้าให้ เดี๋ยว
จากสำนักพ่อลูกอ่อน นางเบลเป็นคนให้เลข
โอ้ได้สองเลยทีนี้มามา
เมื่อกี้จับไปแล้วเนาะเลขห้าเด้อ
ป้าขอดูหน่อยนะ
ย้ำเนาะพี่น้องเนาะ
มา
เราสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเด้อ
เลขอะไรครับ
เมื่อกี้เลขห้านะคะ
บ่ได้ชักจูงผู้ใดไปเล่นการพนันบ่ซื้อหวยซื้อหยังเด้อ
รอบนี้ก็ ว้าว แปด
แปด
น้องเบลฝันใช่ไหมลูก
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ ผู้ใดสิเชื่อก็เชื่อ ผู้ใดบ่เชื่อแล้วก็อย่าเด้อ
และตัวนี้ก็คือ
คันผู้ใดเชื่อก็ขายไร่ขายนามาซื้อโลดเนาะ มีรถก็ขายรถ มีเรือนก็ขายเรือนโลด ป้าคนที่เอามาให้จับนี่เคยหมดโตนำหลายเทื่อแล้ว
สอง
หากเพิ่นบ่
ห้า
ห้า
หลาบจักเทื่อ
แปดสอง
แปดสอง
งวดนี้คือสิแม่นอยู่ดอก
สองตัวลูก เอามาสองตัวแขนแขนก็อีกสอง อันเล็ก
นางเบลเพิ่งตื่นแต่นอนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยตื่นนอนมาก็จับเลขให้ป้าเลย
หยิบมาลูก สองอันนะ
คือสิฝันคัก
อ่า
ตื่นมาก็ย้านลืม ป้าก็เอาเลขมาให้จับเลย
เอาอีกอันหนึ่ง เอาอีกอันหนึ่ง อันเดียว หยิบลูกหยิบ สวยป้าสวยวันนี้ป้าสวยเดี๋ยวป้าหยิบหยิบให้ป้าหนึ่งอันเร็ว
หากพ่อกับแม่มันนี่บ่เคยซื้อจักเทื่อ
เออเลือกนั่นแหละ
บ่เคยซื้อนำมันจักเทื่อ
เก่งเก่ง
หากก็ส่ำมันบอกมามันก็บ่เคยถูกเดะล่ะ
อืม มาเดียวคนเดียวเดียว เดียวเดียว อันเดียวเดียวอัน
เอาตัว
อันที่เข้าปาก
เอาตัวมันจีนะ
อันนี้อันนี้เก็บไว้อ่า
อันเดีทิ้งนะ เดี๋ยว
ถูกไหมลูก ถูกเนาะ สาม
สาม
เจ้าแม่เบลให้มาแล้วนะครับสาม
สำนักได้นี่
รักพ่อลูกอ่อน
สำนักพ่อลูกอ่อน
แล้วก็ โอ้โห อะไรวะสอง
สอง
สองสาม สามสอง
สองสามสามสองเลขสามตัวเหรอ ห้าแปดสอง ฮือฮือ
จริงเหรอ
บนล่างเลยบ่ลูกบนล่างเลยบ่
ใช่เหรอ